สวัสดีค่ะ โมโกโฮแซวพร้อมกับงานใบตองง่ายๆนะคะทางช่องโมโกโฮแซวนั่นเองค่ะนะเมื่อนี้เหมือนเดิมค่ะเราจะมาทำงานใบตองง่ายๆง่ายๆนะคะยังอยู่น้ำกันกับขันหมากเบ็งคือเก่าเหมือนเดิมครับเมื่อนี้ขันหมากเบ็งรุ่นนี้ค่ะ ชิมชิม ใหญ่เหมือนหน้าโมะเลย <laughs> เอารุ่นนี้ค่ะพี่น้องนะคะ รุ่นนี้ก็คือ เอ่อขันหมากเบ็ง หกแถว เจ็ดชั้นนะคะหกแถวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรอบนี้หกแถวแต่ว่าเจ็ดชั้นค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดชั้นนะคะ ไป เราไปทำได้เลยค่ะ สำหรับใบตองที่เตรียมไว้ค่ะมีสำหรับทำกรวยยอด ทำกลีบ สำหรับทำฐาน ไปลงมือทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนการประกอบค่ะวัดจาก ยอด ปลายยอด มา หกนิ้วค่ะ วันนี้หกนิ้วอ่ะลงมือค่ะ กลีบแรกติดลงไปกลีบที่สองติดตรงข้ามนะคะ กลีบแรกติด กลีบที่สองติดตรงข้ามค่ะกลีบสามค่ะ กลีบสามให้ใส่จากกลีบแรก ใส่ประมาณนี้ค่ะ ติดลงไปค่ะ กลีบที่สี่นะคะกลีบสี่ให้ใส่ ตรงข้ามกันกับกลีบที่สามค่ะกลีบที่ห้าให้ใส่ไป ช่องว่างที่เหลือ แล้วก็กลีบที่หก ก็ใส่ช่องว่างที่เหลือค่ะ ได้แล้วค่ะ ก็จะออกมาเป็น หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกนะฮะ เอาหนึ่งสองกลีบแรก ใส่ลงไปกลีบสองตรงข้าม กลีบที่สามใส่ข้างกลีบแรก กลีบที่สี่ใส่ข้างกลีบที่สอง แล้วก็เหลือช่องว่างกลีบที่ห้ากลีบที่หกนะใส่ตรงข้ามกันค่ะโอเคเข้าใจนะคะชั้นที่สอง ให้เอากลีบแรกเป็นหลักนะคะ เอากลีบแรกเป็นหลัก ให้ใส่ประมาณนี้ค่ะ จะระยะห่างตรงนี้ประมาณนี้ค่ะ ติดเลยค่ะ ติดการทำขันหมากเบ็ง อ่า รุ่น อ่า หก หกแถว เจ็ดชั้นนะคะ เอ่อ จะได้ขันหมากเบ็งใหญ่นะคะ สำหรับบูชาพระ ก็ใส่ลงไปกลีบต่อมานะคะ ก็ใส่ตามกลีบที่เราติดตามลำดับนะคะ อ่า กลีบต่อมาก็ใส่นี่นะคะ อืม ก็จะได้ไม่หลง นะ ใส่ไปเลย เนี่ย กลีบที่ ชั้นที่สองกลีบที่ห้า อ่า ก็ใส่ตามนี้ค่ะ อืม อ่า ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็ทำอย่างนี้ให้ครบเจ็ดค่ะ ชั้นที่ห้า ชั้นที่หกค่ะ ใส่ไปชั้นที่หกนะคะ ใส่เลยค่ะ ติดแล้วก็ดูให้ละเอียดนะคะ ชั้นที่หกแล้วค่ะ หน้าตาขันหมากเบ็งจะออกมาแบบนี้นะคะ คล้ายๆ เอ่อ มงกุฎของมโนราอย่างเงี้ย เขาไม่ ไม่ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่ายังไง นะฮะ จะออกมาคล้ายๆมง เหมือนมงกุฎมโนรา นะ ลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ตอนนี้ชั้นที่หกค่ะ สุดท้ายหากลีบใหญ่ๆนะคะ ติดให้แน่นค่ะ ติดให้แน่นๆไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ้าว ครบค่ะพี่น้อง ครบแล้วค่ะ อ่า ลงอันนี้อีกสักหน่อยนะคะ ใส่ลูกแม็กเข้าอีกค่ะ เพื่อความแน่นหนาถาวร อย่าลืมตัดส่วนเกินนะคะ ตัดส่วนเกินออกด้วยนะคะ จะได้สวยๆ อ่า โอเคค่ะ เสมอกัน ไม่เสมอกันก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีฐานอยู่นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เอาฐานใส่ไปเลยนะคะ อ่ะ นั่นไง เสร็จแล้วค่ะ ขันหมากเบ็งแบบหกแถวเจ็ดชั้น สวยๆนะคะ นะคะเมื่อมันครบแล้ว อันดับต่อมานะคะ ใส่ดอกไม้ค่ะ ใส่สามดอกนะคะ นี่ไง เห็นไหมคะสามดอกค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ ติดค่ะ ติดลงไปให้ครบเลยนะคะ หลักการติดค่ะพี่น้องมันจะได้ติดง่ายก็คือติดตั้งแต่กีบทั้งไตค่ะ ติดกีบใต้ขึ้นไปหากีบเทิงค่ะ กีบข้างล่างไปหากีบข้างบนนะจ๊ะ ติดให้ครบทุกชั้นทุกกีบนะคะ อ่า กีบนี้มา เสร็จแล้วค่ะ งานในมือนี้ค่ะ ขันหมากเบ็งวันนี้เสร็จแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วได้มาหนึ่งคู่ค่ะ หนึ่งคู่ อ่า เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ สวยอยู่นะ เหมือนคนทำเช่นเคยค่ะ <laughs> นะคะเอานะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็ติดตามกันแล้วกัน เอาอย่าลืมนะคะ สิ่งสุดท้ายก็คือนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เออ นะคะ กดติดตามด้วยนะช่วงนี้ลาพี่น้องกันไปสักก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย